ถล่มนะคะ ไปกันต่อค่ะที่เหตุคาร์บอมเกิดขึ้นที่จังหวัดยะลาบันนังสตาค่ะคุณผู้ชม และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าแฟลตตำรวจเลยนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบเรื่องของความเสียหายกันอยู่ค่ะ ช่วง 10 โมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เกิดเหตุระเบิดขึ้นนะคะ ที่หน้าแฟลตตำรวจสภ.บันนังสตา จังหวัดยะลาเป็นคาร์บอมค่ะ แรงระเบิดก็เลยทำให้รถที่อยู่บริเวณดังกล่าว เกิดไฟลุกไหม้ มีการประสานงานกันนะคะ กับทางรถดับเพลิง ให้เข้าที่เกิดเหตุ แรงอัดนั้นทำให้บ้านพักแล้วก็แฟลตตำรวจนั้นได้รับความเสียหายไปบางส่วนค่ะ รวมถึงยังมีผู้ที่เสียชีวิตด้วย1ราย มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายในพื้นที่กันอยู่ค่ะ ช่วง 10 โมงเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะเนี่ย